ก็มองเป้าว่า ไอ้สิ่งที่เรามันท้าทายเราต้องไปให้ได้ เพราะเราชอบมาตั้งแต่เล็ก พ่อก็ซื้อให้คันหนึ่งเป็น BMX จาก BMX คันนั้นเนี่ยผมก็ยังเก็บไว้อยู่ เพราะมันเป็นคันแรกแต่นั้นอายุเพิ่งจะ10 กว่าขวบ ผมชื่อสมภพทำธุรกิจส่วนตัว ก็เริ่มจากรถคันแรก ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เริ่มจากซื้อคลายคันแรก ซื้อเป็นเฟรมจากที่โปรไบโอ้โหมันเป็นรถที่แพงเฟรมที่แพงมาก ก็พยายามขี่มันให้ได้ ไปออกทริปครั้งแรก ขี่ได้ 20 โลตะคริวขึ้นตั้งแท็กซี่กลับบ้าน ในเมื่อเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องขี่มันให้ได้ทำให้เราพัฒนาขยับมาเรื่อยๆ จนถึงมาทุกวันนี้ เราคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราชอบ จากคันแรกก็มาเป็นคันที่2ที่3ที่4จนถึงทุกวันนี้ และไอ้ที่เก่าๆทั้งหมดเนี่ยยังเก็บไว้รักษามันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คอยดูแลมันไว้เรื่อย20 กว่าปี แค่วันเดียว เพราะเราว่างแค่วันเดียววันอาทิตย์ ก็ขี่เฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็เทรนเนอร์ตอนหลังได้มันเป็นเทรนเนอร์มากขึ้นเพราะว่าได้ฝึกกับพี่นาทีเขาสอนมาหลายเรื่อง ต่อมาระยะหนึ่งก็แนะนำอาจารย์โอให้อีกครั้งหนึ่งมาเรียนรู้กับเรื่อง power meter แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็สามารถแปลงแรงตัวเองได้ วันที่บาดเจ็บแจ้งพี่นาทีไปว่าผมเจ็บเข่าช่วงที่หยุดไปกล้ามเนื้อขาหายหมดเลย แล้วก็ค่อยๆบิ้วขึ้นมา เรามีเทรนเนอร์เป็น power อยู่ แล้วก็เริ่มซ้อมเอาเริ่มตั้งแต่10 นาที 15 นาที เอาค่าวัตต์ต่ำๆเพื่อให้ขาเนี่ยมีการ ควงบ้างแล้วก็เกิดการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา ผมต้องทำให้ได้ เพราะว่าคิดอยู่ว่าสิ่งที่เราชอบเราต้องสู้ต่อ สุดท้ายแกสั่งรถคันนี้มาให้ใช้เวลา1 ปีพอดีพอดี เป็นเรื่องปกติรถเป็นคนได้ของใหม่ ก็โอเคแต่เมื่อไหร่จะได้ขี่มัน